อย่าคิดว่าเธอน่ะจะโชคดีเหมือนเมื่อวานนะ <laughs> วันนี้แหละเธอน่ะ อ่ะพระเอกกูกินโค้กแป๊บ เสี่ยวหวนเอาจริงขึ้นมาก็ไม่ใช่เล่นๆแต่เราจะแพ้ไม่ได้ ดูซิว่าวันนี้เธอจะเล่นลูกไม้อะไร <laughs> เดี๋ยวพลังนี่ไปหน่อย พลัง อะไรวะแมงป่อง <laughs> เมื่อวานถังอี้ทำให้เสี่ยวเหวินขายหน้าไปแล้วรอบหนึ่งวันนี้โดนเอาคืนหนักแน่ เสียดายจังหน้าสวยๆแบบนั้นน่ะนะ นี่ไงล่ะอย่า พุ่งด้วยความเร็วสูง หนาดิเร็วมาก แฟวติมจระเข้ฟาดหาง ไม่โดนกูหลบได้ หลบได้แล้วไงนี่ไงแหละหมุนตัวแบบดิจิตอล อ้าเจ็บ แฟว สำเติมยอตูมโอ้โหโดนวันพันแมน ไม่ได้เจอกันแค่ปีเดียวเสี่ยวหวนเก่งขึ้นขนาดนี้เชียวหรือ แถมยังออร่าแมงป่องที่ปรากฏขึ้นอีกเขาคงไปถึง ขั้นสร้างรูปลักษณ์วิญญาณแล้วสินะ เป็นไงล่ะ รูปลักษณ์วิญญาณเหรอครับไม่ใช่จอมยุทธทุกคนก็ทำได้หรอครับ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จอมยุทธระดับ6ขึ้นไปเท่านั้นที่จะทำได้นะ แล้วถ้าทีมเราคิดจะชนะก็คงไม่ง่ายแล้วละ นารูโตะทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่ควรจะพูดกูเจ็บอยู่แล้ว <laughs> ยอมแพ้เถอะทางอีอยู่แบบนี้ต่อไปเธอจะเจ็บตัวเปล่าๆนะ อี <laughs> ฝันไปเถอะยอมแพ้อย่างนั้นเหรอ แกมันไร้ค่าอะไรเลย แกมันไม่มีค่าอะไรเลยสักนิดของทุกอย่างในบ้านเป็นของพี่ชายแก เรื่องอะไรล่ะหนูเป็นคนเอามันมานะ ใส่หัวไป ใส่หัวไป ออกไปแล้วก็ไม่ต้องคิดจะกลับมานะใหญ่บ้า อย่างแกคิดจะเป็นจอมยุทธอย่างนั้นเหรอฉันอยากจะหัวเราะให้ฟันร่วงเลยวะ มีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ฉันยอมแพ้ อย่า เร็วมาก อย่าทักษะรบ กระบวนหมัด8ทิศอย่า เรา ตูม นานี่เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ถังอีเป็นจอมยุทธระดับ6ทำไมถึงใช้ทักษะรบได้ล่ะมันเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะจอมยุทธระดับ7ไม่ใช่เหรอโอ้โหเจ๋งมากเลยโอ้โห บาซากะไม่คิดว่าจะอึดขนาดนี้โอ้ชนะไม่ไหวแล้ว <laughs> ในที่สุดก็ ชนะสินะ แต่ทุกครั้งที่ฝืนใช้ทักษะลบก็ต้องพักฟื้นอีกระยะหนึ่งถึงจะกลับมาคืนสภาพ โอ้เหนื่อยจังเลย ดีใจเร็วเกินไปไหม น้องสาว ไอของแค่นี้เนี่ย มันไม่สะเทือนหนังฉันเลยสักนิด <laughs> อย่าชูซาโยนาระ โอไมวะมูชินเดรุ อะไรกันจบกันร่างกายฉันขยับไม่ไหวแล้ว อย่าหัวหน้า ฉันจะไปช่วยเดี๋ยวนี้ล่ะ ฟิว โอ้ถ้าไม่ตายกระดูกหักเลยเหรอเนี่ย ไอหมอนี่แม่งกระดูกหักแล้วยังขยับได้อย่างนั้นหรือ ชิ พวกหมา ยะงั้นก็จัดการพวกแกไปก่อนละตีตีตีอ้า ไม่น่ามาช่วยหัวหน้าเลย คิดจะรอบโจมตีฉันอย่างนั้นเหรอไม่อยากมีชีวิตแล้วหรือไง โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ไหม เลือดกระเดาไหลเลยจากวิวมุมนี้นี่ก็ดีเหมือนกันแฮะ ถึงจะห่างชั้นกันแค่ 1-2 ระดับแต่พลังต่างกันเหมือนกับฟ้ากับเหวสินะ มีหน้าเสี่ยเฉียงถึงได้กังวลนัก หัวหน้า เอ๊ะ ให้ฉันเป็นคนลงต่อดีไหมคะคุณอยากเป็นตัวแทนคนแรกของทีมอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วหัวหน้า พลังอย่างเธอ ถ้าให้ไปสู้กับเสี่ยวหวนเกรงว่าจะ แต่ถ้าย้ำจุดนั้นเข้าไปบางทีอาจจะมีโอกาสชนะสินะ ได้ไหมคะหัวหน้าอ้าวได้ครับแต่ต้องระวังด้วยนะถ้าไม่ไหวจริงๆก็ให้ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไม่มีใครกล้าขึ้นมาแล้วอย่างนั้นเหรอ โอ้น่าเบื่อจริงๆเลย ไม่คิดเลยว่าหัวหน้าจะมองออกทุกอย่างขนาดนี้สมแล้วที่เป็นหัวหน้าของฉัน คืนนี้ขอจัดสักดอกไม่ใช่ละ <coughs> ใจเย็นอีดอกพูดมาก <coughs> สนามที่สองเนี่ยฉันจะสู้กับพี่เสี่ยวหวนเองค่ะเอ๊ะเธออย่างนั้นเหรอ <laughs> ออมือให้ด้วยนะคะพี่เสี่ย พูดอะไรอย่างนั้นล่ะคะน้องจอ พี่ก็ต้องออมมือให้อยู่แล้วแต่ถ้ามือรื่นไปแล้วใบหน้าสวยๆเกิดเป็นบาดแผลขึ้นมาน่ะพี่รับผิดชอบไม่ไหวนะจ๊ะ โอ้โหใครจะนะก่อนใครจะรื่นก่อนก็ยังไม่แน่นี่ครับลืมความเจ็บปวดของเมื่อวานไปแล้วอย่างนั้นหรอ นี่มึงเตะใครกูจำได้นะ อย่างนั้นเหรอน้องโจ ในเมื่อน้องอยากเล่นแบบนี้พี่ก็จะเล่นด้วยให้หนำใจแล้วกัน <laughs> ย่อพุ่งมาความเร็วสูง หวังว่าเธอจะพอรับมือได้สักระยะละนะอย่างน้อยจะได้ไม่แพ้น่าเกลียดเกินไป เฮ้ยนี่ไงละหลบได้ไม่แน่จริงนี่หว่าพี่ชายโอ้โหนี่ก็หลบได้แบบดิจิตอล ฮึนานี่ นี่แหละก็หลบได้อีกหนึ่งดอกเขาจะจับนมฉันอย่างนั้นเหรอนมเด้งสู้เลย ไม่โดนนี่ไงล่ะเจอท่าไม้ตายเตะไข่บัตสุธาเยอะ นี่ไงล่ะหนีไปเป็นไงล่ะน้องสาวน้องโจ พี่ไปติดกับอีกครั้งที่สองหรอกนะฮะ ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ ไอ้ทุเรศโทษทีนะดิ้นไปก็ไร้ประโยชน์ต้องเจอนี่สักหน่อยเลย ทุบแม่งเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฉันยอมแพ้แล้ว แค่นี้ก็ยอมแล้วอย่างนั้นเหรอ ยังเล่นไม่สะใจเลย เฮ้ย ขอแค่พี่เสียปล่อยฉันต่อจากนี้จะเล่นยังไงกับฉันก็ยอมค่ะ จริงเหรอ น้องพูดเองเนอะงั้นคืนนี้ เรามาปั๊บปั๊บกัน <laughs> จังหวะนี้แหละ <laughs> ถึงเราจะไม่กล้ามีเรื่องกับเสนาธิการหวังแต่ผู้หญิงคนนี้เสนอตัวเองนี่นะ <laughs> จะมาโทษเราก็ไม่ได้ เอ๊ะจะทำอะไรนะ เอ๊ะ <laughs> กูเจ็บขากูหักอยู่ <laughs> โอ้เจ็บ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 เอ๊ะเจ็บขนาดนั้นเลยเหรอเกิดอะไรขึ้นเนอะ เป็นไงคะน้องเจิมฝีมือการแสดงพี่พอได้ไหมเอ๊ะ หน้าแข้งขวาของแกน่ะเจ็บอยู่ไม่ใช่หรอทำไมถึงได้ ตกใจหรอคะ มันก็เป็นเพราะว่าพี่สร้างภาวะใหม่ในกระดูกส่วนล่างน่ะเตรียมพร้อมเข้าสู่การเป็นจอมยุทธระดับ7ไงแค่รับมือกับการโจมตีเล็กๆน้อยๆแบบนี้พี่บอกเลยว่าเหลือเฟือ <laughs> งั้นเรามาสนุกกันต่อดีกว่าน้องโจแค่หลอกให้ได้ใจไปอย่างนั้นเหรอนะ <laughs> ตูมระเบิดพลัง หลบก่อนนานี้ เสี่ยวหวนเจ้าแห่งเทียนไหยังคงรักษาตำแหน่งไว้ได้การท้าชิงยังดำเนินต่อไป เฮ้อมาใครจะไปเจอกับฉันอีก <laughs> นี่ไงอ๋อลืมไปนะฉันมีขวดฉันมีกระป๋องปาร์ตี้ผมไปต่อนะครับหัวหน้าฉันขอก่อน ฉันอยากหาช่องทางการบรรลุในสนามจริงดูบ้างอะนะ ครับงั้นก็ระวังตัวด้วยนะ ไอ้เหี้ยเงียบอย่างนี้คนพากย์จะพูดยังไงวะเนี่ยสกุลเสียกับสกุลเสียปะทะกันอีกแล้วเหรอ อีกแล้วยังไงกันอ๋อหัวหน้าคงไม่รู้สินะ การประลองทุกฤดูกาลที่ผ่านมาจีเชียงที่เป็นหัวหน้าทีมพ่ายแพ้ให้กับเสียเหวินทุกครั้ง ถึงทั้งสองตระกูลจะเป็นทหารเหมือนกันแต่ความสัมพันธ์กลับไม่ค่อยดีนะ ไอ้ขี้แพ้เอ้ย ไม่ว่าแกจะมากี่ครั้งฉันก็จะล้มแกจนหน้าจูบดินตลอดเลยเหรอนะ <laughs> หุบปากเน่าๆของแกซะ เดี๋ยวฉันไม่มีเวลามาฟังกับพูดไร้สาระของแกหรอกนะ อย่า เรา นัดโอ้โห เป็นไงล่ะได้แค่นี้เองอย่างนั้นเหรอฉันยังกันได้ทุกหมัดเลยนะ โรเบิร์ตดิจิตอล เวลาก็ผ่านไปตั้งนานขนาดนี้แล้วยังไม่พัฒนาขึ้นเลยนี่กระจอกเหมือนเดิมเลย หนานี่แม่งเร็วมาก กูต่อยหลังหักแม่งเลย แกคิดว่าร่างกายจินกังไม่เสีย แกคิดว่าร่างกายจินกังน่ะไม่เสียหายของจอมยุทธระดับ7มันถูกทำลายได้ง่ายขนาดนั้นเจียวเหรอ เอียกูจูบกับดิน เอ๊ะหมดซะแล้วเหรอเนี่ย ตำแหน่งผู้บัญชาการของแกน่ะมันถึงเวลาเปลี่ยนคนแล้วเว้ยเย้ สวยแล้วจะโดนอัดตุดดำ ใครแม่งโยนกระป๋องเป๊ปซี่มาใครโยนมา อ๋อผมเองครับ อะไรกันหัวหน้าทีมชินเห็นชื่อเชียงใกล้จะแพ้แล้ว เลยสุดทนไม่ได้หรือไงครับ อ้อบนสนามยอมมีแพ้มีชนะนะครับจากพลังของคุณสรีในตอนนี้แพ้คุณก็ไม่ได้ขายหน้าอะไร และผมก็อยากลองดูด้วยว่าข้างล่างของคุณนั้นไม่ใช่จินกังไม่เสียหายจริงหรือเปล่า เอ๊ะข้างล่างเหรอ เฮ้ยนี่มันอะไรนี่มันเข็ม เฮ้ย นี่สียาบ้าสิกูเหรอไม่ใช่ละ <laughs> คุณหมอวิชาแตงม่วงของคุณน่ะนี่มันร้ายกาจจริงๆนะ <laughs> คนที่ชื่อชินหลีนั่นมันเล่นตลกอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โหขายหน้าแทนยังไงไม่รู้อ่ะ <laughs> มันทำอะไรกับมันวะเนี่ย เล่นตลกเหรอ ไม่หรอกจากพลังของเชี่ยวเหวินไม่มีทางไม่รู้ว่าใครบทขยี้เขาได้ นอกจากว่าพลังของอีกฝ่ายกดดันเขาจนมองไม่ออกได้อย่างสมบูรณ์ ไม่คิดว่าปีนี้จะเจอคนที่แข็งแกร่งขนาดนี้ด้วยน่าเสียดายจังเลยเนอะถังอี้ความรู้สึกของการพ่ายแพ้คงไม่ค่อยนำอภิรมย์เท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ เฮ้ยใครที่ปะทะกับ ทีมเถียนไห่ก็ต้องพ่ายแพ้ทั้งหมดนั่นแหละเธอรอดมาได้ก็โชคดีแล้ว เอ๊ะ เสี่ยวเฉินอย่าคิดว่าทีมเทียนจินกับเทียนไห่รวมหัวกันแล้วจะชนะได้อย่างคราวที่แล้วนะ ปีนี้คนที่ต้องเอาตัวรอดคือพวกนายนั่นแหละถ้าไม่เชื่อก็มารอดูกัน ทำปากดีไปเถอะนะ รอบนี้ผมลงก่อนนะครับระวังตัวด้วยนะหัวหน้า ก็แค่จอมยุทธระดับ5ฉันจะจัดการแกยังไงดีนะ โธ่เชิญแนะนำด้วยนะครับเชิญครับหัวหน้าเสียหัวหน้าชินเพิ่งจะเคยเจอร่วมอาการประลองครั้งแรก เพื่อไม่ให้เป็นการรังแกกันมากเกินไปฉันต่อให้นาย2ท่าแล้วกันนะ แม้แต่แกไม่มีทางทำลายการป้องกันของฉันได้หรอกอ้อต่อให้ผม2ท่าอย่างนั้นเหรอครับ นารุฟุโตะน้อยไปเหรองั้นฉันควรจะต่อให้นายสักกี่ท่าดีล่ะ โอ้ ยังไม่ทันสู้เลยชิลีก็แพ้ไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้วล่ะว่าโหนั่นสิดูดินั่นไปเจอกับเสี่ยวหวนที่นะโอ้โห ก็ได้ครับเพื่อความปลอดภัย ผมจะใส่นวมไว้แล้วกันนะ ไม่ใช่ละพอ <coughs> ก็ได้ครับเพื่อความปลอดภัยผมจะใส่นวมไว้แล้วกันนะครับเผื่อมึงตายนะ จบ โอเคนะครับก็ตอนที่53นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมก็ตอนเรื่องสุดยอดพ่อบ้านแห่งเซียนนครนะก็ผมก็เป็นตอนล่าสุดแล้วนะตอนที่53นะผมก็นะ อย่าลืมไปคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับตอนนี้คือเป็นกำลังใจผมด้วยตอนนี้คือแบบ ผมร้อนในปากคือแบบโพงริมฝีปากคือแบบพากไม่ได้จริงๆแบบ มันเจ็บอะครับมันร้อนในโอเค ก็ ผมจะทิ้งลิงก์เพจผู้แปลไว้ด้านล่างนะผมก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจผู้แปลแล้วก็ สนับสนุนเพจผู้แปลด้วยนะครับอ่านก่อนใครได้ที่เพจเคล็ดวิชาแปลมั่วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันมากเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า